ติดตามรับฟังและก็รับชมได้นะคะ ใน Facebook มหานคร ออนทีวีไลฟ์แล้วก็เรียลไทม์ในขณะนี้ค่ะ
เบอร์แรกครับ เบอร์สิบสี่ครับ
เอานับแล้วไปขายต่อเลยจะได้เวียนได้นะคะ
เบอร์สิบสี่
อันนี้เป็นรอบขวัญใจมาลัยค่ะ เดี๋ยวเรารอคณะกรรมการขอรายชื่อห้าท่านสุดท้ายเลยนะคะ
ทุกดอกจะเป็นคะแนนให้กับสาวงามทั้ง สิบ ท่านที่เข้ารอบผ่านเข้ารอบ สิบ ท่านในขณะนี้นะคะ
บรรยากาศอบอุ่นนะครับมอบความสุขมอบความรักให้กับสาวงามหนึ่งดอกหนึ่งกำลังใจหนึ่งคะแนนครับผม ความรักความเมตตานะครับ กับสาวงามนะครับนี่คืองานสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ ความน่ารักของสาวประเภทสองของไทยเรานะครับ หนึ่งดอกหนึ่งคะแนนครับผม โอ้โห
ดอกไม้ทุกดอกจะเป็นคะแนนให้กับสาวงามด้วยนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติค่ะ
ครับผม
ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งขวัญใจมาลัยนะคะ ซึ่งมีเงินรางวัล สองพัน บาทสำหรับรางวัลที่หนึ่งแล้วก็พร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศค่ะ
โอ้ครับผม ครับผม
นะคะ รางวัลที่สอง รางวัล หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเงินสด แล้วก็รวมทั้งถ้วยเกียรติยศด้วยนะคะ
ครับผม
ส่วนรางวัลที่สามสำหรับขวัญใจมาลัยนั้น รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาทพร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศค่ะ ที่มีคุณค่าต่อจิตใจสำหรับนางนพมาศจำแลงของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้โห เป็น อันนี้เป็นการอะไรครับมอบน้ำใจ
ค่ะ
และก็มอบกำลังใจให้กับสาวงามนะครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะสำหรับการทำหน้าที่ของเธอบนเวทีแห่งนี้นางนพมาศจำแลงนะคะ
ครับผม โอ้โห คุ้มค่าถ้าไปดูทิฟฟานี่โชว์นี่บัตรผ่านประตูเท่าไหร่ฮะ
คุ้มค่า ห้าพันบาทนะคะ
โอ้ ยอันนี้สิบบาทยี่สิบบาทเป็นกำลังใจและก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับทีนี้เราก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ไหนฮะเข้าวัด
ที่วัดเอ่อ
เข้าวัด ใหม่ผดุงเขตนะครับผม
ค่ะสำหรับมาลัยนะคะ เราจะตัดเชือกตอนที่ได้ชื่อคณะกรรมการเมื่อห้าท่านสุดท้ายเราจะหมดเวลาเลยนะคะ ตอนนี้มอบไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้มอบไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วเรามีแค่รอบนี้รอบเดียวนะคะเดี๋ยวเราตัดสินเลยนะคะห้าท่านสุดท้ายแล้วก็สามรางวัลขวัญใจมาลัยรวมคะแนนขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้โห นุ่ม ครับผม หนุ่มๆที่หัวใจละลายเลยนะครับผมควักกันโอ้ยซื้อมาอะไรนะครับโอ้ซื้อดอกไม้นะครับเป็นดอกมะลิสวยๆไม่ใช่ดอกมะลิ
ยังมีอีกไหมคะ
คุณวัดพลน่าจะร้องเพลงดอกไม้ให้คุณนะ
ขอมอบดอกไม้ในสวน
สำหรับค่ำคืนนี้เพื่อที่จะมอบ
โอ้โห นุ่มหล่อจะให้ใครเอ่ยนุ่มหล่อ
ค่ะขอเชิญทุกทุกท่านนะคะร่วมมอบดอกไม้ให้กับสาวงามของเราซึ่งผ่านเข้ารอบทั้ง
โอ้ย ครับผม
สิบท่านค่ะ
คุณพ่อนะคุณพ่อครับ
ค่ะ ค่ะ
คนคนไหนครับ
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขเท่าไหร่คะ
โอ้โหคุณพ่อมอบครับผม
หมายเลข ค่ะ
คณะกรรมการถ้าได้รายชื่อห้าท่านสุดท้ายแล้ว
ครับผม
แจ้งเวทีเลยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศมีความรักความสุขและก็
ขอเชิญนะคะ
อิ่มบุญด้วยนะครับวันนี้นะครับ สาวงามเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนที่จะนำบุญนะครับไปถวายวัดด้วยนะได้ได้นะฮะโอเคเลยนะครับ
ค่ะ
ถอยหลังไปนะคะสักนิดหนึ่ง ยืนรอเลยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารอบห้าท่านสุดท้ายรายชื่อต่อไปนี้ใครที่ได้รับการขานหนึ่งสองสามสี่ห้าก้าวมาข้างหน้าเลยนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ให้นางงามเรายืนตรงๆถอนหายใจลึกๆนะครับ
การในรอบนี้นะคะผู้ที่ให้เข้ารอบห้าท่านสุดท้ายมีคำถามด้วยใช่ไหม
มีไหมฮะคำถามมีไหมฮะ คณะกรรมการมีไหม
หรือมีคำถามอีกไหมคะในรอบอย่างนี้คณะกรรมการที่จัดคิวไว้อะ
มีฮะอยู่เนี่ย
มีใช่ไหมคำถามห้าท่านน่ะ
ครับผม
เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะคณะกรรมการเลือกประเภทสวยงามสามอาสี่ห้ารางวัลนะคะลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้ามาเลยนะคะแล้วก็รางวัลขวัญใจมาลัยมีสามรางวัลค่ะอ้าว
ครับผม โอ้โห
อ้าว
นางงามของเรารับน้ำใจ
หมดยังคะเอานับหนึ่ง นับเท่าไหร่ดี
เอานับนับสามก็ได้
นับสอง
สองนิดนิด สองครึ่ง
เดี๋ยวดิพักไว้พันแล้ว
โอ้โห สองนะครับนับสองนะครับเราจะนับสามนะครับท่านที่นะครับ อยากจะซื้อ นับถึงห้าเลยฮะเอานับห้าเอานับห้า มาครับเบอร์ไหนครับ
หมายเลขอะไรคะหมายเลขสิบสี่
สิบสี่ครับคะแนนสูสีกันมากนะครับคะแนนสูสีมาก
มีอีกไหมคะ
นี่ครับ นับสองแล้วนะครับอ้าวนับสาม นับสามครับโอ้ยทำไมไปเร็วจังเลยกำลังจะควักตังค์อยู่พอดี
สี่
ให้คิดหน่อยคิดหน่อย
เดี๋ยวเรา
สี่สี่ครึ่ง
เดี๋ยวเราให้คนรับจดให้เสร็จด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวคณะกรรมการนะคะตัดสินเลยนะคะหนึ่งสองสาม
มีไหมครับมีไหมครับ
หลังจาก
มีไหมครับสี่เครื่อง เอาละตอนนี้ครับผม ผลคะแนนขวัญใจมหาชนหรือ ขวัญใจ
อ่า
ดอกไม้
หนึ่ง สอง หมดยัง
ยัง ยังไหม มีไหมครับมีไหมครับ โอ้โหมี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 โอ้แล้ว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 โอ้โหเบอร์ไหนหนุ่มรอด้วย
ว่ามาเลยเท่าไหร่
นี่คนนี้นะฮะ
เหมาหมดกันเลยไหม
เพิ่งขายที่มาคนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ที่ดินนะฮะเป็นที่นอนเก่าๆของเขานี่แหละ โอเคครับ
เอาสามหมดเวลา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห พิธีกรเรานี่
แหมกว่าจะซื้อสองร้อยรอบเป็นคนสุดท้ายเลย
นี่เขา
ใส่เลงแล้วเบอร์ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวลุ้นก่อนเบอร์ไหนลุ้นเบอร์ไหนเบอร์ไหน เบอร์เจ็ดโอ้
เออเบอร์เจ็ดแล้วรางวัลโอ้โหเบอร์เจ็ด
อะไรเนี่ย
อ่านับเลยค่ะ
โอ้ย
หมดยัง
เขาบอกคนมาสุดท้ายจะได้เมียงามเมียสวย
หนึ่ง รับหนึ่งใบ
นับหนึ่งไหม
สอง
สอง มีไหมครับด้านซ้าย มีครับมีครับออกมาพักตังอยู่โอ้ยเชิญครับเชิญ
เอาหนึ่ง
โอ้โห น้ำใจอันงดงามของท่านนะครับ หลักไหลก็สู่นางงามรับดอกไม้รับรอยยิ้มจากนางงามของพวกเราก็ชื่นใจและคุ้มค่านะครับคุ้มค่านะครับ ยังรอครับตอนนี้นับถึงเท่าไหร่แล้วครับ ถึงสามยัง
เดี๋ยวดิมันเขาฟักแบงค์ร้อยอยู่
เราเป็นร้อยอยู่
ค่ะสำหรับการประกวดครั้งนี้นะคะ นางนพมาศจำแลงนั้นก็จะสามารถรับชมได้ที่
เบอ ร์
YouTube ค่ะมหานคร ออนทีวี
โอ
นะคะ
้
พร้อมด้วย Facebook Live มหานคร
ปรบมือครับ
หมายเลขสิบแปด
ออนทีวีค่ะ
เอามีอีกเรื่อยๆเลยอันนับใหม่หนึ่ง
มาอีกเรื่อย เออ จะมันตรงนี้นะครับจะสนุกตรงนี้นะครับผมจะสนุกตรงนี้ครับปรบมือด้วยนะครับปรบมือนะครับ โอ้ยจะสนุกตรงนี้ครับผม
อันนี้ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะถึงสามปุ๊บปิดเลยนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนได้ไหมผมกำลังจะกด โอ ที เอ็ม อยู่
ไม่รอขายจนมาลัยหมดอ่ะอ้าวเบอร์ไหนเบอร์สิบสี่เจอเลยค่ะ
เบอร์สิบสี่ครับผมปรบมือให้เบอร์สิบสี่ด้วยครับโอ้โห นะฮะ
มีอีกไหมคะ
ช่วย มีฮะ ช่วยดึงใช่ไหม ผมไม่รู้จะจับตรงไหนนะฮะ ผมโอ้ย
ใครอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกันทุ่มไปเลยนะคะเอาถ้วยกลับบ้าน คนจังหวัดนนท์ไม่สู้เหรอเนี่ยนี่จังหวัดนนท์ใช่ไหมเนี่ย
จังหวัด จังหวัดนนท์ครับ
หมายเลขอะไรคะหมายเลข
หมายเลขอะไรครับหนุ่มหล่อครับหมาย
เอาหมายเลขสิบ
เฮ้ย
สิบเจ็ดใช่ไหม
มาแล้ว
เอานับหนึ่งสอง มีอีกไหมคะ
มีไหมครับไกลๆอาจจะมองไม่เห็นครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับผม ถ้าได้ยินเสียงผมตอนนี้คณะกรรมการเรานับสองแล้วนะครับ
สามหมดเวลา
หมดเวลาใช่ไหมโอ้ยหมดเวลาแล้ว
นับเลยนะคะแล้วบวกเลยค่ะผู้ที่เข้ารอบนะคะห้าท่านสุดท้ายนี่นะคะขอเชิญก้าวมาข้างหน้าเข้ารอบคนแรกได้แก่หมายเลข
บวก หมายเลข
เท่าไหร่คะ เดี๋ยวรอให้ดนตรีมันตื่นก่อน ได้แก่หมายเลขเข้ารอบคนแรกหมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสิบสองค่ะ
สิบสอง
หมายเลขสิบสองคุณวาสิตาชัยกุลชื่นสกุลหรือว่าคุณหมีภูนะคะ
ผู้ที่เข้ารอบคนที่ สองในรอบสุดท้ายห้าคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า
หมายเลขสิบเก้าคุณนันทิชาเลิศปัญญาหรือว่าคุณโกโก้นะคะ
ท่านต่อไปผู้ที่เข้ารอบคนที่สามได้แก่หมายเลข อะไรนะ สิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดคุณโยธิดาชำนิไกลหรือว่าคุณเนยนะคะ
และผู้ที่เข้ารอบท่านต่อไปคนที่สี่ได้แก่หมายเลข เท่าไหร่ ได้แก่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเจ็ดคุณภัทรนันท์อินทรประเสริฐหรือว่าคุณแจ๊สนะคะ
และผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายคนที่ห้าวันนี้ได้แก่หมายเลข เธอว่าเลขอะไรนะ เอามาอะไรไหมเขาเร็วเร็ว โอ้โหพูดเหมือนโกรธแค้นให้มาเหมือนยี่กู้เลยเธอนี่อ้าวได้แก่หมายเลขสิบห้าค่ะ
หมายเลขสิบห้าคุณนฤดีมณีนพเก้าหรือว่าคุณฟุกนะคะ
ค่ะนี่คือห้าท่านนะคะขอเชิญท่านห้าท่านสุดท้ายขอบคุณที่มาร่วมงานปรบมือเป็นกำลังใจนะคะผู้ที่เข้ารอบที่สองเราคงเจอกันในโอกาสหน้านะจ๊ะเอาปรบมือเป็นกำลังใจให้ห้าท่านนี้เดี๋ยวเรามีคำถามนะคะเอ่อ
ครับผม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่แน่เขาอาจจะเป็น
เอาขวัญใจมาลัยขึ้นอีกรอบหนึ่งไปนั่งรอก่อนมานี่เลยค่ะเถอะมานี่เลย
ขวัญใจมาลัยนะครับตัวนี้ ครับผม
ยืนห่างๆเห็นชัดๆนะคะใครจะได้หนึ่งสอง ห้าท่านนี้ได้รางวัลแน่นอนนะคะห้ารางวัลแต่ใครจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวคณะกรรมการตัดสินส่วนมาลัยนะคะเดี๋ยวรวมมาเลยสามท่านนะคะคำถามเอาคนเบอร์แรกนี่ก่อนเลยแล้วกัน แต่คำถามตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะคำถามเราจะมีทั้งหมดสิบคำถามนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบห้าท่านสุดท้าย
อ่า จะ อ่าเลือกเลย
ขอเชิญเลยค่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะ
ตอบสั้นๆนะคะ ตอบสั้นๆไม่ต้องยาวค่ะ คำถามแรกนะคะจะถามว่า
ค่ะคำถาม ถามว่าถ้าคุณได้รางวัลชนะเลิศวันนี้คุณจะ นำไปทำอะไรขออนุญาตปรับคำว่า ถ้าคุณได้รางวัลชนะเลิศวันนี้คุณจะนำไปทำอะไรนำเงินไปทำอะไรนะคะ
เจ้า เจ้า สิ่งแรกอะเจ้า ถ้าน้องโกโก้ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ สิ่งแรกน้องโกโก้จะแบ่งเงินให้กับพี่เลี้ยงก่อนเจ้า ถ้าบ่มีพี่เลี้ยงก็บ่มีน้องโกโก้ในวันนี้เจ้า และส่วนที่สองนะเจ้า น้องโกโก้จะนำเงินนะเจ้า เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องโกโก้เจ้า และส่วนสุดท้ายนะเจ้า น้องโกโก้จะนำเงินนะเจ้า บริจาคให้กับวัดเจ้า ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราจงรู้รักศาสนาของไทยเจ้า เพราะพรสิ่งหนึ่งที่เราติดตัวมาตั้งแต่เกิด นั่นก็คือคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจ้า ขอบคุณเจ้า
เป็นคำตอบของคุณโกโก้นะคะ
สาวเชียงรายสาวเชียงรายหมายเลขเท่าไหร่นะสิบเก้าปรบมือให้เบอร์สิบเก้าค่ะอ่า
หมายเลขสิบเก้า
หมายเลขสิบสองจับรางวัลเลยอ่าจับคำถามเลยนะคะ เลือกคำถามเลยค่ะ โอ้โหที่นี่เชียร์นางงามใส่อารมณ์น่าดูเลยเหมือนเป็นแฟนกันนางงามยังไงงั้นเลยเนี่ย
ถามของหมายเลขสิบสองนะคะถามว่า หากไม่ใช้วิธีการลอยกระทง เพื่อขอขมาแด่พระแม่คงคาคุณจะใช้วิธีไหนแทน หากไม่ใช้วิธีลอยกระทง เพื่อขอขมาแด่พระแม่คงคาคุณจะใช้วิธีไหนแทนเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหมีภูแล้วนะคะ ถ้าหากไม่ใช้กระทงนะคะลอยเพื่อบูชาพระแม่คงคาหมีภูจะใช้สิ่งใดแทนหมีภูขอใช้เป็นกะลาลอยค่ะ เพราะในเมื่อสมัยก่อนนะคะ การที่ใช้กะลาลอยก็ยังมีค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอิทธิพลนี้นะคะได้รับมาจากประเทศอินเดียค่ะ ประเทศอินเดียก็ใช้กะลาเนี่ยลอยค่ะ ปัจจุบันก็เลยพัฒนาจากท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็เลยกลายเป็นกระทงในทุกวันนี้ แต่ถ้าเกิดให้เลือกได้หมีภูก็ยังอยากที่จะอนุรักษ์เป็นกระทงนะคะ กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เพราะมันก็ยังตอบโจทย์และยังเป็นกลิ่นไอของวัฒนธรรมประเพณีที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ แต่หมีภูอยากจะรณรงค์ในส่วนของที่ว่าให้ใช้วัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่หมูอยากจะรณรงค์นั่นก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ มีจิตใต้สำนึกในการที่จะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนและเก็บขยะ เพราะกระทงที่ลอยไปอะค่ะ เป็นการบูชาพระแม่คงคา แต่มองทางกลับกันเราควรที่จะรักโลกด้วย เพราะหมีภูเชื่อค่ะว่าถ้าเกิดเรารักโลกโลกก็จะรักเราค่ะ และหมีภูเชื่อค่ะว่าตราบใดที่สายน้ำยังคงไหลริน ประเพณีลอยกระทงก็จะไม่สิ้นจากแผ่นดินของเราขอบคุณค่ะ
ค่ะแสดงว่าเราลอยกระทงแล้วเราก็เก็บกระทงกลับไปด้วยนะคะ
ซื้อน้ำกินบ้างนะเธอ อ้าวผู้ที่ จับเลือกรางวัลหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ
หมายเลขสิบเอ็ดนะคะขอเชิญเลือกรางวัลค่ะเลือก คำถาม
วันนี้คนที่เชียร์กลับไปนอนไม่หลับอะคิดถึงนางงามเมื่อคืน
คำถามนะคะถามว่าคุณสมบัติของนางนพมาศมีอะไรบ้างนะคะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับเนยนะคะคำว่านางนพมาศนั้นก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งและสำหรับเนยนะคะคำว่าผู้หญิงนั้นต้องมีเบญจกัลยาณีนะคะนั่นคือความงามทั้งห้าค่ะและถ้าพูดถึงนางนพมาศนะคะนั่นหมายความว่าท่านจะต้องเป็นคนที่อนุรักษ์วัฒนธรรมแล้ววันนี้เนยภูมิใจมากที่ได้มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามแบบนี้ได้มาสืบสานประเพณีที่เอ่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคารู้รักในแหล่งน้ำและรู้จักการใช้ประหยัดน้ำอย่างประหยัดค่ะ แล้วถ้าวันนี้เรามีโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศเนยจะเป็นประชาสัมพันธ์ใช้ความรู้ความสามารถที่มีของเนยในการประชาสัมพันธ์งานดีๆแบบนี้ที่จะสืบสานประเพณีนางนพมาศแห่งนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ก็เป็นคำตอบจากคุณเนยนะคะขอบคุณมากค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะคำถามสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ คำถามของหมายเลขสิบเจ็ดนะคะคุณรู้ว่าที่วัดใหม่ผดุงเขตจัดงานประกวดมาจากไหนและคุณว่าดีไหมถ้ามีการจัดงานแบบนี้อีก
ค่ะ สำหรับตัวน้องแจนนะคะที่น้องแจนรู้ว่าการประกวดที่วัดใหม่ผดุงเขตมาจากไหน นั่นก็คือจากสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ แล้วถามว่าดีไหมถ้าจะจัดอีกน้องแจนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ ถ้าเราจะมีการสืบสานต่อประเพณีเพราะแจนเชื่อค่ะว่าการประกวดนางนพมาศจำแลงก็เปรียบเสมือนประเพณีที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานเช่นกัน ถ้าถ้าถ้าน้องแจนได้รับตำแหน่งในค่ำคืนนี้นะคะ น้องแจนก็อยากจะใช้สามสื่อค่ะ ที่จะช่วยโปรโมทวัดผดุงเขตค่ะนั่นสื่อที่หนึ่งนั่นคือสื่อสิ่งพิมพ์จะยังเชื่อค่ะทุกวันนี้ยังมีคนส่วนมากที่ยังอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าใบโบชัวอยู่ หรือสื่อที่สองนะคะนั่นคือสื่อโซเชียลสื่อโซเชียลค่ะ น้องแจเชื่อนะคะว่าโลกเราเป็นยุค สี่จุดศูนย์ สื่อโซเชียลเป็นสื่อที่สำคัญกับคนรุ่นใหม่มากๆ ถ้าเรามีการแชร์ มีการไลค์ มีการโพสต์เกิดขึ้น จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเห็นวัดผดุงเขตได้มากยิ่งขึ้น และสื่อที่สามนั่นคือ สื่อการพูดคุยค่ะเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบันนี้คนเรามีการพูดคุยกันมากขึ้น การที่เราบอกปากต่อปากว่าวัดผดุงเขตมีการประกวดนางนพมาศบอกเพื่อนสาวประเภทสองให้เข้ามาประกวดให้เข้ามาร่วมกันร่วมกันประกวดร่วมกันทำบุญ แค่นี้แหละค่ะก็ทำให้วัดผดุงเขตมีคนรู้จักมากมาย เหลือเกินค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณสำหรับคำตอบของคุณหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ เชิญค่ะหมายเลขสุดท้ายหมายเลขสิบห้านะคะ คำถามของหมายเลข สิบห้า นะคะ ถามว่าโควิด สิบเก้า มีผลกระทบอะไรกับคุณและประเทศไทย โควิด สิบเก้า มีผลกระทบอะไรกับคุณและประเทศไทยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นน้องฟุกก็ต้องกอดบอกก่อนเลยนะคะว่ามีผลกระทบต่อทุกคนในประเทศไทยค่ะ แต่ถ้าถามว่าผลกระทบอะไรต่อน้องฟุกด้านการศึกษาค่ะน้องฟุกต้องกลับหันมาเรียนออนไลน์ไม่ได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยค่ะทำให้การศึกษาของเราเนี่ยเป็นไปที่ล่าช้าแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนที่เราไปเรียนในมอค่ะ แต่สิ่งอื่นสิ่งใดแล้วเรามีอยู่สองหน้าค่ะ หน้าแรกคือหน้าผากค่ะ ภายใต้หน้าผากของน้องฟุกนั้นมีมันสมองค่ะ น้องฟุกที่ต้องคิดที่จะแยกแยะแล้วก็ควรฝักใฝ่มากมากขึ้นค่ะทำให้น้องฟุกศึกษาเล่าเรียนจากการออนไลน์เนี่ยทำให้น้องฟุกขวนขวายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และหน้าที่สองนะคะคือหน้าอก ภายหน้าอกของน้องฟุกนั้นคือจิตใจค่ะ ไม่ คือจิตใจเนี่ยถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งและสู้ต่อกับภัยโควิดนะคะ เราจะก้าวต่อไปได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่คือผู้ที่เข้ารอบห้าท่านสุดท้าย